สวัสดีครับ Smith Auto Parts ครับ ติดตั้งโปรแกรม Nissan Consult ที Plus นะครับ ผ่าน TeamViewer ให้ลูกค้านะครับ รถลูกค้าเป็น Nissan Cube นะครับ เอ่อรถนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวลองสแกนดูนะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ รอนานนะ มาแล้วครับ โอเค ต่อเรียบร้อยแล้วครับ ต่อเข้าได้นะครับ มีโค้ดด้วยนะครับ โอเคครับ รถก็สแกนได้ทุกระบบนะครับ ทุกรถทุกทั้งเมืองไทยทั้งญี่ปุ่นนะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับผมสำหรับตัว Nissan Consult Consult ที Plus นะครับ สามารถ ทำได้ทุกระบบเหมือนโปรแกรมศูนย์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Smith Auto Parts ครับ วันนี้ TeamViewer นะครับ ติดตั้งโปรแกรม Nissan Consult ครับ ตอนนี้ติดต่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเชื่อมต่อกับรถนะครับ รถลูกค้าเป็น Nissan X-Trail ศูนย์ห้า นะครับ ลองต่อกับระบบเครื่องยนต์นะครับ โอเค มาแล้วครับ ขึ้นโค้ดด้วยนะครับ ถ้าเราจะทดสอบการทำงานก็ นี่ครับ ก็โชว์เห็นไหมครับ นี่นี่คือดูค่าสดได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับผม เรียบร้อยครับสำหรับการ TeamViewer ติดตั้งโปรแกรม Nissan Consult นะครับ ใช้ร่วมกับกล่อง tactrix นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ